สวัสดี ตอนนี้นี่ สวัสดี ตรงนี้ก็คือเป็นเขื่อนของผมที่ผมซื้อไว้นะครับ ทุกคน แล้ววันนี้ก็มีคอนเทนต์ที่ว่าวันนี้ก็มีคอนเทนต์คือว่าวันนี้เราจะไปหาอาหารนะครับในป่านะครับผมทำกับข้าว โอเคครับไปดูกันครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่กันในรายการนัสจ๋าหาเรื่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจป่านะครับผม วันนี้เราจะไปทำนี่เลยคอนเทนต์ของเรา นี่ครับทำอาหารในป่านะครับ เราจะใช้ชีวิตรอดในป่าประมาณ1 ชั่วโมงพอไปกันครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ป่าใหญ่แล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือหยิบกระทะขึ้นมาไอ้หนู มีน้ำมันพืชนะครับหนึ่งอย่างแล้วก็นี่เข้ามาดูเข้ามาดู เข้ามาเข้ามา กระทะนะครับนี่กระทะโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาหารกันข้างในก่อนนะครับไปตามมาเลย ตามมาตามมา โลกๆอย่างนี้ระวังงูกันด้วยนะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอน่าจะมีครับผม ไปครับทุกคน เริ่มการหาอาหารได้เลยมา ตอนนี้เราดูมองดูตะกล้องเราระแวงระแวงนะครับ
หมอมา
ตะกล้องร้อนนะครับ อันนี้เรา มาหาอาหารหรือว่าเราจะมาลบกันครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปนะทุกคน มาเราไปดูกัน เคยดู PUBG Mobile ไหม PUBG อ่ะปัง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 
มึงออกมานี่ก่อนดิออกมานี่ก่อนดิมานี่มานี่ใกล้ดูดิมานี่เอามานี่เอามานี่
คล้ายๆกัน ตอนนี้นี่ดูเลยทุกคน เรายังไม่เจออะไร หาที่ใหม่ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
Run.
เก็บมาเก็บมา เก็บเก็บ เฮ้ยนี่ทุกคนเราเจอแล้วครับเราเจอไข่แล้วครับนี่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  นี่ครับไข่โอ้โหเป็นไง ถือไว้ ไม่ต้องก็ได้ มา ไปดูอีกหาอีกครับ หากิน ตอนนี้เรา ใกล้เดินเข้าพวกทุ่งนาแล้วนะครับ ไปไปไป ตอนนี้เราต้อง สิ่งสำคัญเราต้องไปหาข้าวก่อนนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหเป็นไง เจอแล้วครับทุกคนไปครับไปทำกับข้าวกินกันวันนี้รอดตายแล้วครับผมเฮ้ย ไปหาไม้แล้วฮะ หาไม้ก่อนหาไม้หาฟืนหาไฟก่อน เฮ้ย รอดแล้วเว้ย ไปไป เอาเอาเอา เอา เอาต้อง ไม่มาแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ต้อง เตรียมพื้นที่ก่อนนะครับที่ว่าทุกคนตอนนี้เราก็ต้องเตรียมที่ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้ทำกับข้าวกัน ก็ไปสิ นายรออะไรเฮ้ย เอาเสบียงวางแล้วไปได้มากเลยหลานรัก โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมที่เตรียมทางจัดของเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเหลือการตั้งกระทะกันนะครับ ไป เป็นอะไรฮะ นะครับทุกคนตอนนี้กระทะ น่าจะลงได้แล้วนะครับตอนนี้เราจุดไฟติดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเราก็เหลือแค่ลงกระทะกันนะครับผม มาดูกันเลยครับเอ้า ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราก็เอากระทะลงเรียบร้อย ไม่รู้ไฟจะติดหรือเปล่า เราก็ภาวนาให้มันติดตลอดนะ มันจะใส่ฮะ แป๊บนึง ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้แดกกันหรือเปล่านะครับทุกคน รอแป๊บใจเย็น จุดไฟก่อนไฟดับ เฮ้ยหมูตด
ไม่ใช่ลำปังมันตด
อ๋อ วันนี้มองดูเราคงไม่ได้แดกแล้วทุกคน
Mane na ovuvuẹn vuẹn vuẹn ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbem ugbem osas.
จับกระทะไว้เลย
อุ้ยร้อนมากร้อนมาก
โอ้ยร้อนร้อนจริงๆไม่ร้อนร้อน จับด้านนี้จับด้านนี้จับให้น้ำมันเดือดจับไว้ จับไว้ โอ้ตายตาย เราจะใช้ชีวิตกันรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้เราก็เหลือวิธีตีไข่มาดูใกล้ๆเลยท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆ นี่เราก็กำลังใช้วิธีเตาะไข่นะครับ อยู่กันง่ายๆครับ
อันนี้ก็ดีฝันอยู่ นี่
ก็อย่าไปพูดมากเลย นี่ครับเตาะไข่ครับนี่ครับมาดูเลยนี่ซูมเข้ามาซูมเข้ามา ซูมเข้ามา เป็นไงนี่มีผงชูรสเอ้ย ผงของนี่ด้วยโอ้โหเป็นไง เราต้องใช้ชีวิตในป่าให้เป็นนะครับทุกคน เราต้องใช้ชีวิตป่าให้ในป่าให้รอดนะครับ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับทุกคน มาดูเลย ว่าเราจะเอาชีวิตรอดไหมวันนี้โอ้เดี๋ยวไว้แล้วนี่ไข่ไข่ไข่ดูดูเตาะไข่ดู เป็นไงน้ำลายไหลยังทุกคน ฮะ
ยัง
น่ากินหรอก ดูกระทะนะโอ้โห ดูกระทะกัน
ไฟดับหมดแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนทำกันเลยนะครับบาย เชฟ
ไฟดับ ปั๊บปั๊บ
ทุกคนคิดว่าวันนี้ ผมจะได้แดกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอ้ยถ้าไหนวาจาไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะพอดีผมเป็นคนป่าเถื่อนนะครับ ลองเช็คน้ำมันกันร้อนไหม โอ้ยอุ่นๆพอได้ โอ้ยอุ่นๆ พอได้ โอเค รอสักครู่ ติ๊กตอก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  ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้ววะเอา ไม้ไปตั้งไว้ เอาไม้ไปตั้งไว้ปักตรงๆปั๊บอ๋อตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่านะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวรอไฟติดก่อนนี่นะทุกคนได้กินแล้วนี่เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆโอ้โห มันหายากเหลือเกินแบบนี้ โอ้กว่าจะได้กินเนาะลำบากลำบนเหลือเกิน โอ้หน้าตาดีทอดไข่เป็นก็คือผมนี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นภารกิจทอด <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ ก็ทอดไข่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับมาดูหน้าตาเลย โอ้โหหอม กรอบกรอบ <laughs> ได้กินแล้ว แน่นอนจริงๆ โอ้โหวันนี้เราก็ไม่เสียแรงนะครับที่เราเข้ามาในป่าใหญ่นะครับผม อ๋อวันนี้เราเอาร
อะไรไม่ไปอะไรอะ
ถโฟวิน 4x4 ของแม่มานะครับผมตอนนี้เราก็ ทำภารกิจหาของ ในป่าเสร็จไปที่เรียบร้อย อันนี้ฟังดูมันเป็นคอนเทนต์กากๆมากเลยนะโคตรกากคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้โอ้ตาย นี่ทุกคนมาดูไข่แล้วดูหน้าตาไข่แล้ว นี่ ดูดิเราทอดไข่อ่ะเราทอดไข่น่ากินไหม เงยขึ้นมา เราทอดไข่หน้าตาน่ากินไหมเนี่ยหน้าตาดีทอดไข่เป็น หน้าตาดีทอดไข่เป็นก็ผมนี่แหละ เฮ้ย แอบกินข้าวบ่อยนะมึงอะ
ใช่ พ่อ ส่งสิ่งสกปรกลงข้าวไปแล้วว่า
อ๋อสิ่งสกปรกลงข้าวไปแล้ว โอเคเป็นอันว่ากรุบกรอบ โอ้โห ตอนนี้เราก็เป็นอันว่าตักไข่ใส่นะครับ โอ้โห ปั๊บ นี่ครับหน้าตาของข้าวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับละเด็กๆกินข้าว ปิดกล้อง
อุ้ยร้อน
อร่อยไหม
มันร้อนเลยแหละ นั่งกินนั่งกิน
โอเคครับทุกคน อร่อยมากเยี่ยมนะ เยี่ยม เป็นอันว่าเข้าป่าไม่เสียแรง
อร่อย
เราลืมไปเราไม่มีน้ำ โอเคปิดกล้องสวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบายเด้อบาย